สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจครับ ความสุขอยู่รอบตัวเรา ความสุขของผมก็ได้ถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับ ก็อาจจะไม่มากหรือน้อยนะครับ ความสุขตรงนี้ครับผม ก็วันนี้ก็ได้มาที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็เลย ออกจากวัดตาไข่ ก็เลยมา จะมาเที่ยวดูน้ำตกนะครับ น้ำตกที่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ยังไม่เคยมานะครับผม นี่ครับชื่อน้ำตกครับ เป็นน้ำตกคลองยอดน้ำนะครับผม เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับว่าจะสวยงามไหมครับ ดูในรูปครับผม ก็น่าจะสวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวลองขึ้นไปดูครับผม เส้นทางก็ ขึ้นมาก็ นี่ครับเส้นทางก็ขรุขระหน่อยนะครับผม ได้มาแล้วก็อยากจะขึ้นมาเก็บบรรยากาศ ให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับผม นานๆทีได้มาครับผม หาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของนครศรีธรรมราชนะครับผม มาเลยมาดูน้ำตกหน่อย ว่าเป็นยังไง ว่าจะคงความสวยงามไหมครับ บริเวณโซนข้างๆก็อุดมสมบูรณ์ครับผม เป็นป่านะครับ คงความสวยงามครับ ป่าก็คือป่าแบบ ธรรมชาตินะครับ ทางก็นี่ครับแบบธรรมชาติเลย มีหินนะครับ ทางขรุขระ ทางเข้ามาก็ไม่ถึงกับ สะดวกสบายครับผม แต่ก็ยังดีครับ ก็รถก็คือวิ่งขึ้นมาได้เรื่อยๆครับผม เย็นสบายครับ บริเวณเข้ามา คือเข้ามาตรงน้ำตกก็ได้ยินเสียงเลยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำ เสียงเป็นน้ำตกน้ำไหลนะครับ นี่ก็เริ่มได้ยินแล้วครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า จะสวยงามหรือเปล่านะครับ แต่ก็คงอุดมความสมบูรณ์ครับ มีต้นไม้ใหญ่ โอ้มองไปข้างล่างเป็น เหวนะครับ นี่ครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับผม ว่าจะคงความสวยงามไหม เดินอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับ ผมลงไปก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกนี่ครับทับของ ธรรมชาตินะครับ ผมนี่ ที่ตะไคร่น้ำครับ โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับผม เดินอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวลื่นครับ นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับผม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม เก็บบรรยากาศเจ้าหน้าที่ก็ ช่วงนี้ เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับผม พอดีเขาบอกถามเจ้าหน้าที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ คือจะไม่ปล่อยให้ เล่นน้ำครับ ก็ยังมีคนในพื้นที่ครับก็ยังเข้ามาเล่นกันนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับน้ำตกตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะใช้ได้ครับก็มีโอ้ สวยครับสวย ก็สวยงามดีครับ น้ำไหลเชี่ยวแรงดีครับ เย็นสบายครับน้ำ ก็ถือว่าใช้ได้ครับพื้นที่ สมกับที่เราเข้ามาอยู่ครับ ก็สวยงาม เข้าไปดูใกล้นะครับผม นี่ครับน้ำ บริเวณโซนน้ำไหลครับ มีนักท่องเที่ยวมานิดหน่อยครับช่วงนี้ ก็ยังไม่ทันเปิดให้นักท่องเที่ยวเล่นนะครับก็ยังมีคนในพื้นที่เข้ามาเก็บบรรยากาศนะครับ ผมได้มาแล้วก็ต้องเก็บบรรยากาศให้เพื่อน FC ได้รับได้ชมครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับน้ำตกก็สวยน้ำใสเลยนะครับ น้ำใสกิ๊กๆเลย โอ้มองเห็นปลาด้วยครับ โอ้ปลาเต็มเลยครับผม เอาละงานนี้ครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ปลาครับปลา ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับผม
ไซ มอนน้ำจืดแน่เพื่อนๆ
สวยครับสวย มีปลาด้วยนะครับ นี่ครับปลา นี่ครับปลาว่ายเล่นน้ำนะครับน้ำใสมองเห็นตัวปลาเลยครับ โอ้ปลาตัวใหญ่ครับ สวยงามสวยงามครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับเป็นน้ำตก ก็ดั้งเดิมครับ โขดหินใหญ่ครับ ระยะไกลๆนะครับผม สวยงามสวยงามครับ นี่ครับโอ้โห เดิมๆครับ ปลาครับ เป็นฝูงเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไร น่าจะเป็นปลาเกี่ยวกับปลาภูเขาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูลักษณะ ให้เพื่อนดู ปลาตะเพียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันคล้ายๆกับปลาอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็นปลากระสูบนะเพื่อนๆ
หรือว่าเป็นปลาคาร์ฟ โอ้แต่ว่าเยอะมากครับปลาเยอะเยอะใช้ได้เลยครับ เต็มในพื้นที่เลยครับ ดูน้ำตกครับผมน้ำตก สวยงามข้างๆก็เป็นป่านะครับผม ป่าก็อุดมสมบูรณ์ โอ้ครับ
เฮ้ยฟ้า
เป็น ภูเขาใหญ่นะครับมีต้นไม้ ใหญ่ล้อมข้างครับ รอบข้างครับผม เป็นภูเขาลูกใหญ่เลยครับผม
วันนี้ผมเดินทางไปไกลแล้วนะครับ
ป่านี่คือเต็มพื้นที่ของผมเลยตอนนี้
พบกับน้ำ เฮ้ยปลา
ป่า
ปลาเต็ม ปลาเลยได้หมด
สวยงามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
กดสับตะไคร้นะครับ นะครับ คุณกดที่ป้าย
ครับผมก็ถือว่าสวยงามครับน้ำตกตรงนี้ครับผม น้ำตกคลองยอดน้ำครับถือว่าสวยครับถือว่าใช้ได้สำหรับผมผมมองว่าสวยครับน้ำตกตรงนี้ก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่แล้วก็เป็นแอ่งใหญ่ครับผม เป็นแอ่งใหญ่ก็คือ ถ้าจัดดีๆก็สวยครับเป็น ไฮไลท์ของนครศรีธรรมราชเหมือนกัน ก็เข้ามาก็ไม่ผิดหวังครับสวย
เรา
ก็เรามาเล่นน้ำน้ำก็น่าจะเย็นใช้ได้ครับ
ไม่ได้
นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ครับผม คงความเป็นธรรมชาติครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยครับผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับได้ชมนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม อิ่มตาอิ่มใจครับผม ดูคงความธรรมชาติครับผม
เออน้องเพียงที่เป็นนี่ มาเนี่ยต้องลงไปทางโน้น
ชมบรรยากาศชิลๆไปครับผม
รู้ว่าอ่ะ
คงสวยงามครับผมสวยงามน้ำตกอย่างนี้ โอ้ใช้ได้ครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูนะครับ มาเที่ยววัดตาไข่ก็เลยมาเลยครับ เส้นทางก็ถ้าไม่รู้จักก็ลองถามผู้คนครับ เข้ามาก็ อาจจะลำบากหน่อยแต่ก็เข้ามาแล้วก็ประทับใจครับ ชมปลาครับผม ปลาแบบเต็มๆครับ ตัวใหญ่ใช้ได้เลยครับปลาโอ้โห แต่ตัวครับ ชอบไม่ชอบชอบปลานี่แหละครับ สมบูรณ์มากสมบูรณ์มาก
ไม่วะ
ก็น่าจะเป็นปลาภูเขานะครับไม่แน่ใจว่าตระกูล
อุ้ยไหวถึงล่ามผมเลย
เดียวกับพวกตะเพียนปลากระสูบอะไรนะ บนภูเขาครับ คงความสวยงามครับธรรมชาติ
จะตกอ่ะ
บริเวณรอบข้างครับผมสวยงามครับ มากันบ่อยไหมครับ เป็นคนในพื้นที่ไหม ไม่ใช่เหรอมาเที่ยวเหมือนกันเหรอ อันนี้ก็ทักทายกันนิดหน่อยครับเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับผม มาเก็บบรรยากาศครับ นึกว่าคนในพื้นที่นะครับผมก็มาท่องเที่ยวเหมือนกันครับ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ฝาก FC ครับเล็กๆน้อยๆครับความสุขตรงนี้ครับผม ความสุขก็อยู่รอบตัวเราครับ ความสุขของผมก็คือได้ถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมครับเล็กๆน้อยๆความสุขตรงนี้ครับแบ่งปันกันได้ครับ สวยงามครับผมน้ำตกแห่งนี้คงความธรรมชาติครับป่าอุดมสมบูรณ์ โอ้ นี่ถ้าว่าพระจันทร์ ดวงอาทิตย์ส่องแสงสาบลงมาตรงนี้คงจะสวยงามมากครับผม นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเหมือนกันนะแต่ละวันแค่ช่วงนี้ปิดนะครับผม ไปครับชมบรรยากาศสวยๆธรรมชาติครับผม จะได้ไม่ได้เล่นน้ำครับผม จริงๆเราเล่นน้ำอะไรก็ได้นะครับ ก็ลงมาเล่นตรงที่มันไม่อันตรายนะครับเป็นตรงน้ำไหลครับ บริเวณโซนข้างล่างครับสามารถเล่นได้เหมือนกัน โอ้หินสวยๆครับผม สวยงามสวยงามครับ มาจากภูเก็ตครับ น้องทักทายนิดหน่อยครับผม ชมบรรยากาศเสร็จก็เดินกลับครับผม เดินขึ้นไปยังข้างบนนะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับผมข้างบนก็เป็นขั้นบันได บริเวณทางขึ้นนะครับ ครับผม ล่ำลาด้วยกับน้ำตกแบบสวยๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กินเที่ยวตามสุขใจด้วยครับผม วันนี้ก็แบบสบายๆครับมาเที่ยวน้ำตกก็สวยงามครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม ชมบรรยากาศสวยๆครับ กับน้ำตกนะครับผม
ครับผมวันนั้นก็ได้โอกาสไปเที่ยวนครศรีธรรมราชไปวัดตาไข่ก็เสร็จจากวัดตาไข่ก็เลยมาเที่ยวน้ำตกตรงนี้ก็เดินทางจากวัดตาไข่มาก็ไม่ไกลก็ถือว่าประทับใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครับเพื่อนๆผ่านไปนครศรีธรรมราชก็แวะไปชมได้ครับน้ำตกตรงนี้ไม่ผิดหวังครับสวยงามครับผม